สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับข่าวงอผู้หากินหมานะครับวันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคางัวควายอยู่ที่ตลาดสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง ตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์นะครับพี่น้องเป็นตลาดชุมชนในอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ งัวควายกับเขาพอสมควรนะครับพี่น้องวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพายุ แจ้งเตือนก็ได้พี่น้องผู้ใดจะเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำมันว่าพายุจะเข้าวันที่เจ็ด แปด เก้านะครับเจ็ด แปด เก้าผู้ใดจะตากเขาระวังดีๆนะครับพี่น้องอ่ะ เตือนภัยด้วยความเป็นห่วงนะครับพี่น้องเอาบ่เสียเวลาครับเดี๋ยวไปสำรวจราคากันเลยครับผม โอ้ขายกันแล้วพี่น้อง สายเนื้อสายขุน โอ้เอาเบิ่งราคาสายเนื้อกันครับพี่น้องสายเนื้อก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งที่ขายได้แล้วพี่น้อง ผู้ผู้ขายแล้วทีครับ ห้อยเทพขายบาทห้อยเทพ จะบาทตัวนี้ โอ้เพิ่นว่าสองสองหมื่นตี ขายเรียบร้อยพี่น้องเอาตัวผู้สองหมื่น ขายกันเรียบร้อย ครับ สายขุน ขายกันเรียบร้อยพี่น้องตัวผู้นะครับ แต่ว่าของห้อยเทพสองหมื่นตี
ขายแล้วนะครับ ขายสองหมื่นครับ
ใส่สองหมื่นเหลือเหลือเหลือตัวนั้นเหลือตัวนั้น
ของถือของถือ มันของหัวหน้าของหัวหน้ามันเศร้าหาคือพอวันเนี่ยคือรอดสามบนบู คือ
เอาเอาห้อยเทพห้อยเทพเท่าไหร่นี่ เหลือเหลือเท่าไหร่ตัวนี้
เอาพันหนึ่งเนี่ยไป
มื้อเน็ต
ครับ
แม่ไปเรียบร้อยแล้ว
แม่ไปเวียด
คนละเครื่องเลยบ่ เพิ่นสิเอาหมื่นเอ็ดพี่น้องเพิ่นห้องหมื่นสองสาวหน่อยพี่น้องเอ่อผมเลยให้หกพันคนละเครื่อง พี่น้องนี่ตัวนี้ละสาวหน่อยแม่มันไปแล้วนะครับแม่มันขายเศร้าสองครับแม่มันขายเศร้าสองแม่เท่า อ่ะพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายงัวควายครับ สายเนื้อส่วนมากก็จะเป็นร้อยเนื้อเป็นพ่อค้าแหละครับมาหาไปเลี้ยงกัน ไปใส่เขียงใส่หยังพี่น้องไปขุนเอาครับ โอ้นายห่างเวียดมาเลยครับพี่น้องนายห่างเวียดกันมา สวัสดีครับสวัสดีครับผมอ๋อใช่เหรอครับ วันนี้ได้กี่ตัวแล้ว
ได้ห้าตัว
ได้ห้าตัวครับนายห้างจากเวียดนามได้ห้าตัวแล้วครับผม ครับ คือเดี๋ยวนี้พี่น้องเวียดนามนี่บ่แม่นว่าสิเข้าแต่ตลาดใหญ่เด้อครับพี่น้องคือเพิ่นต้องหาตลาดน้อยเสริมเพราะว่าตลาดใหญ่มันก็คนหาหลายครับเดี๋ยวนี้ตลาดน้อยเข้าเบิดแล้วครับพี่น้อง เอาเบิ่งเบิ่ง อันอันน้อยๆนี่จักบาทน้อนี่ อันน้อยๆของผู้ใดครับ
ของผมครับอาจารย์
ห้อยผ้าติ ตัวผู้ติ
ตัวผู้ครับผม
ผู้ทั้งสองเลยเท่าใดล่ะ
ตัวน้อยเท่าๆนี่ห้องสามพันหาครับผม
สามพันห้า
ครับตัวตัวแดงห้องหกพันหาครับ
แดงล่ะ ตัวแดงหงหกพันห้า ตัวแดงหกพันห้าตัวนี้สามพันห้า
ส่งฟรีสองกิโลครับผม
ส่งฟรีสองกิโลเมตร
หอดสองกิโลจอดขอค่าน้ำมันบาทนี่ มันน้อยไหมครับผมมันน้อย
พี่น้อง มันหน่อยเนาะมันกำไรกันหลักร้อยพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้ก็ออกแม่โดนแล้วนะครับผมนี่อยู่แล้ว
สามพันห้า
ครับ
หกพันห้า
ครับ
อ่ะเป็นราคาห้องต่อได้ปะ
ต่อได้ครับผม
ต่อได้
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
คนละเครื่องได้ปะ
คนละครึ่งบ่ครับผมอันนั้นบ่ บ่ได้กับโครงการนะเพิ่นหรอกครับคนละครึ่งครับผมครับของผมกับรถแน่อยู่
ไม่ได้ของโอกาสเนาะ เอาฝากเบอร์โทรครับผม
ครับผมศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
แปดเจ็ดสามสามครับผม
แปดเจ็ดสามสาม
หอยผ้าบอระบือครับ
หอยผ้าบระเบอร์มีสองตัวนี่ติ
ก็มีแม่จำครับ
แม่จำมืออื่นขายไป
ผมมีมาสำเนียง
อ๋อมีสำนีเนาะอ๋อขอบคุณครับแม่จำใช่บาทแม่เท่าๆน่ะแม่
ครับ แม่โค้งอันสิบสองหาร้อยจาน
ตัวใหญ่ๆนี่นะ
แม่นครับผม
สิบสองห้าร้อย
ครับ
โอ้หมื่นสองห้าร้อยคือคือตีราคาเนื้อเลยเนาะ
ครับผมอาราคาเหนือเลยครับ
โอ้นี่ครับพี่น้อง เป็นแม่แยกลูกเนาะ
ครับผม
แม่จาม สิบสองห้าร้อยบาทครับผมโอ้สายซาลารี่กับมี่ครับพี่น้องเดี๋ยวหาราคาเบาๆราคาถูกๆแองกัสครับพี่น้องกำลังต่อแองกัสกัน
สองพันหามันถึก
อ้าวนายห่างกับพ่อแหล่ครับกำลังขายห้าห้านกันอยู่
แต่ว่ามันบุมมันนางอย่างนี้
เออ สามพันสุดท้ายเลย
สามพันสุดท้ายเลย
โอเคขาย
เอาเรียบร้อยแล้ว
เออพอเลย
สวัสดีครับพ่อแหล่
ซื้อแล้วครับ ผู้ใดสนใจติดต่อได้
พ่อแหล่ซื้อตีนี่
เอาไปหาแม่กิดปุ่นแต่สั่งปุ่น
ซื้อแล้วตีนี่
ซื้อแล้วครับ
โอ้ซื้อแล้วโอ้ซื้อกันที่บาทว่า
เออ หมื่นสามพัน
เอาไปให้กำไรก็ขายต่อ
ขายคือเขา
มันทองบ่นี่
บุท่องบ่ท่องเหลวบ่เกี่ยว
บ่รู้แล้วแล้วบ่เกี่ยว
เออ ซื้อไปตามเนี่ย
ตามเนี่ยอาราคาเนื้อเนาะ
เออ
ครับหมื่นสาม
สามพันเสื้อ
สามพัน
ว่ามีลูกอย่างดีครับว่า
ซื้อเบิดมือ
ซื้อเบิดมือ
มีลูกอย่างดีครับ
เออบ่มีลูกยังดี
เออ ว่าให้ลูกเฮงดี
เสียให้ลูกสาวไปเฮ็ดเนี่ยเลย
อ๋อไปให้ราคากำไรก็ขาย
ขายเขา
ครับพี่น้องหมื่นสามขายกันเรียบร้อย
เออสำหรับมือนี้เนี่ย
อันนี้น้ำยังนี่
อันนี้ อุบิเหตุแล้วที่เสียบ
สี่สิบ
เออ
โอ้สี่สิบดีกรี
กักตอนมาพ่อเหลียครับตอนกลับแม่กิดครับ
เมาไม่ขับนะพ่อเนาะ
เออเมาไม่ขับ
หมื่นสามพี่น้องขายกันเรียบร้อยครับผมอ่ะ
เมื่อสามเอาไปแม่กิดเบิกเงินเลยไปเอาเงิน
อ่าไปเบิกเลยไปเบิกเงิน
เออเงินมันเยอะ
สมัครกะเป็น ร้อยเนื้อครับพี่น้องร้อยเนื้อเด้อครับกะเฮาซื้อ
เป่ากระเป๋าเนี่ย
งัวควายช่วงนี้ มันอีกราคาเนื้อครับจังไดมันก็บ่ขาดทุนดอกพี่น้องเฮาเลี้ยงอ้วนก็เป็นราคาหนึ่งเฮาเอียดเลี้ยงเป็นออกแม่แพร่ลูกก็เป็นอีกราคาหนึ่งครับ ครับถือว่าเป็นราคาอีกเนื้อ บรรยากาศการซื้อการขายครับวันนี้งัวควายอาจจะบ่ทั้งหลายนะครับเพราะว่าคนก็ลงเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนะครับหลายๆพื้นที่ก็มีการลงเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วครับอ่ะท่านี้กำลังต่อรองราคากัน อ่ะโซนนี้ก็เป็นร้อยเลี้ยงครับพี่น้องร้อยเลี้ยงอ่าร้อยเลี้ยงเป็นง่วงงามแน่แต่ว่าคนก็ซื้อหลายนะครับสวัสดีครับพ่อได้ตัวไหนมา เป็น ง่วงผูสายขุนเนาะเจ้าบาทนะครับจริง
ตัวนี้ ห้องไว้หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าพันบาทพี่น้องอันนี้ราคาห้องเนาะเป็นผู้สายขุนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบครับอ่าหมื่นเก้า
ครับ
<coughs> ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ก็ห้องไว้ราคาเดียวกันครับ
หมื่นเก้าเพื่อนเป็นแม่สาวอ่ะ
ครับผม แม่สาวครับพร้อมผสม
ฟ้าสูงร้อยสี่สิบกว่าพี่น้องแม่สาวพอผสมห้องหมื่นเก้า ตัวบักไง ก็ต่อได้อีก
ครับผม
โอ
ต่อ้ได้นิดหน่อยครับ
เอ่อแม่นี่เป็นตาสื่อได้พี่น้องเพราะว่ามันมันสูงไงนะครับพี่น้องมันสูงไง ครับตัวนี้ครับสูงไงหมื่นเก้าโอ้พอต่อแห้งครับพี่น้อง ถือก็ง่วหน่อย
งัวหน่อย
ถือก็ง่วหน่อยเนาะเป็นตาสื่อเลี้ยงครับตัวนี้ครับฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหก
หกเก้าหกห้าครับผม
หกเก้าหกห้าเนาะห้อยนะครับ
ครับ ห้อยเอ็ดครับจากกุลังครับ
ห้อยห้อยเอกกุลังเนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องผูก็ได้เนื้อก็ขุนใหญ่ไว้พี่น้องตัวนี้หมื่นเก้าตัวนี้กับแม่สาวหมื่นเก้าเป็นราคาที่หนาต่อรอง ขอบคุณครับผมโอ้โอ้โอ้รุดแล้วรุดแล้ว
ครับ
โอ้แม่นั่นน้ำงามพี่น้อง <coughs> อันนี้กำลังต่อรองราคากัน เอ่อไทยบ้านกับมาหาสื่อได้พี่น้องไทยบ้านกับเขามาหาสื่อ ปู่จะบาทพ่อจังสิ
ข้าวสี่ครับ
สองหมื่นสี่
จ้า
สองตัว โอ้มันคือยืนแพ็คคู่กันดีแต่ว่า <laughs> เออสองหมื่นสี่ตัวละหมื่นสองครับพี่น้องอ่าตัวละหมื่นสองพันบาทนะครับ เป็นสายผูสายขุนนะครับ ตัวละหมื่นสองครับเป็นสายเนื้อสายจุครับ นี่เบอร์โทรป่ะพ่อ
นี่นะครับ
เบอร์ไหนครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
แปดแปด
แปดแปด
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งโอ้
จ้า
เบอร์ตุ้งลงไทยก็เป็นตะยานได้บ่หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับพี่น้องตัวละหมื่นสองครับพี่น้องตัวละหมื่นสองเอาเบิ่งราคา หัวงามจักหน่อย พ่อสวัสดีครับ
ครับ
เอาได้ยังมา
วันนี้ครับสิซื้อหัวเพิ่นนี่ครับ
โอ้สิซื้อเพิ่นเตะ
ครับครับครับสิซื้อครับหัวหน้านี่
นี่ดีของพ่อเตะ โอ้พ่อมาขายตีลิงไหน
พี่ผู้พ่อ
โอ้พ่อซักบ่
ผู้นี้ที่ ที่ขายซื้อ
อ๋อพ่อสิซื้อ
แมน
สิซื้อของพ่อซัก
แมนหมื่นกว่าบาทละ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นสี่พันห้อง
เนี่ย
แมน
ต่อได้อีกติพ่อ
ต่ออยู่หน่อย
ปา
ต่อได้อีกสามพัน
ต่อได้อีกสามพัน
แม่น
เหลือหมื่นสามเตะ มันซื้อ
เมื่อห้องเมื่อตีต่อได้อีกสามพันมาต่อไป
พ่อพ่อต่อแล้วเตะ
ต่ออยู่
ต่ออยู่อ๋อ
กาว่าอาจจะต่อได้ประมาณสามพัน
ให้สองพันละ
อ๋อให้สามพันแล้ว
ให้สองให้สอง
พ่อซักเสียวเท่าไหร่พ่อซักตัวนี้
สามพันหกร้อย สามพัน
สามพันหกร้อยบาทนะพี่น้องโอ้มันดีก็ซื้อหัวหน่อยมันตัวนี้
โอ้ย
เออเป็นเนื้อก็ได้ หมื่นสามพันหกร้อย โอ้ซื้อตัวใหญ่มันได้ได้ก็ได้ดีกว่าแต่ว่าคนก็มองถึงบางทีก็เบิ่งอนาคตครับพี่น้องบางคนก็มักงัวหน่อยบางคนก็มักตัวใหญ่ไปเลย อ่ะเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับพ่อหมายสวัสดีครับพ่อเด็กตัวไหนมา โอ้อยู่ไกลบนเตะอ๋อของผู้ใดนะมึงนี่ ของพ่อพงเตะ อันนี้ของพ่อพงมาครับ นั่นปะ โอ้แม่ลูกงามดีนี่ อ่ะไม่มันงามสุดในสนามมนเตะมันนี่ <laughs> ของพ่อพงเปื่อยหน่อยขอนแก่นครับพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกแม่เจ้าบาทพ่อ
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้า
ครับพ่อลูกแรกครับ
โอ้สด โอ้พี่น้องก็ถือตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับพี่น้องสามหมื่นห้าผมว่าราคาก็น่าซื้อน่าต่อนะครับพี่น้องโคมนี่ ลูกมันงามดีแม่ก็ หัวโลน แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ สามหมื่นห้าพันบาท ได้มาตัวเดียวสิพ่อได้บ่ได้มาโคมเดียวติ
อันนี้หมูแม่สาวนั่น
อ๋อแม่สาวเนี่ย
ครับสองตัวนั่น
จะบาทละพ่อจังซี่
คู่นั้นว่าสามหมื่นพันนั่น
อันนั้นสามหมื่นพันก็ถือตัวละหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องหมื่นหมื่นตัวละหมื่น
รอลองได้คือเก่า
ต่อได้อีกโอ้กับราคาเนื้อเลยนะพ่อเนาะ
ขายราคาเนื้อ
ตัวละหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องราคาเนื้อตัวแดงๆมันของผู้ใดพ่อตัวแดงอะไหมคุณไหม
ของผู้ใดบุ
อ๋อ
แดงไหนโอ้หอมหอมหมอจวบหอมหมอจวบครับ
อ๋อของพ่อจวบเต้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อนี่ละต้นเก้าละ ลดราคาได้หาที่เก้าคนนี้
อ๋อพ่อพงฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าหนึ่งหก
สามห้าหนึ่งหก
แปดสี่สี่ครับ
แปดสี่สี่เนาะ
ครับผม
กาพ่อพงเปื่อยน้อยจังหวัดขอนแก่นคมคมงามนะพี่น้องคมงามของพ่อจวบเปื่อยน้อย พ่อจวบพ่อจวบเมืองพ้น อันนี้นี่ โอ้คมนี่นะงามสุดแต่ลูกว่าอยากดีพ่อ
แยกอยู่แค่สามหมื่นครับ
เออขันลูกได้สามหมื่นขายพี่น้อง
ถามแยกก็ลูกนี่ละ
แม่ลูกยี่บาทปะเนี่ย
อ๋อหาหาเก้าครับตอนนี้มันลงแล้วหา
หามือหาหมื่นเก้าหมู่บ้านหมู่บ้านห้องเท่าไหร่หกหมื่นกว่า
หมื่นกว่า
มือนี้หาหมื่นเก้าพ่อเอาสำหรับคนที่งบ
ขายบ่ได้ก็ต้องห้องลง
พี่น้องหาหมื่นเก้าครับแม่ลูกลูกแม่สวยๆเลย แต่ลูกก็สามหมื่นพนะพ่อว่ากันในราคาก็แยกให้อยู่
แยกภาษาแยก
ครับ พี่น้องหาหมื่นเก้างามเลยครับพี่น้องงาม ฝากเบอร์โทรได้พ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
แปดศูนย์สี่ศูนย์
แปดศูนย์สี่ศูนย์ครับพอประจวบนะครับพี่น้องพอจวบเมืองพลจังหวัดขอนแก่น แม่สูงประมาณร้อย สี่สิบห้านะพ่อเนาะครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าขึ้นครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม พี่น้องมาโซนนี่มาหาเพิ่นว่ามีงัวทอง เพื่อพี่น้องอยากได้งัวทองไปรุ่นเอาครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เขาหาเดือนแล้วครับ
อันนี้ทองหาเดือน โอ้สาวทองแรกดิ
ครับสาวตอนแรก
สาวทองแรกครับแดงๆครับพี่น้องแข้งขาดี
เค เอฟ สามหนึ่งไว้
ท้องกับพ่อ เค เอฟ สามหนึ่งจักเดือนนะพ่อ
ที่เขาหาเดือนละ
จะเข้าห้าเดือนครับ เปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดราคาไว้สามสิบห้า
สามหมื่นห้าพันบาทครับเป็นราคางัวสาวทองแรก
ประกันตำนี้
อุ่นหนาดีเนาะหนาดีเนาะสูงประมาณร้อย กันวัดข้างหน้ากันวัดวัดหลังมันก็ร้อยสี่สิบกว่าพอละพี่น้องนี่ สามหมื่นห้าครับเป็นราคาห้องนะครับพี่น้องต่อได้นะพ่อเนาะ
ต่อได้ประกันตำนี้ทุกอย่าง
ประกันตำหนิทุกอย่างได้มาตัวเดียว
ครับมีเหรียญมาเดียว
เหลือตัวเดียวโอ้พี่น้องนี่ท่านี้ย่อนแสงหน่อยครับสามหมื่นห้าได้ครับ ฝากเบอร์โทรได้พ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าเก้าสองสอง
เก้าเก้าสองสอง
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่นะพ่อเนาะอ่าขอบคุณหลายๆครับผม พี่น้องอย่างไม่เลยส้นนี่เป็นส้นง่วงงามพี่น้องร้อยเลี่ยงเลยครับเป็นแม่หัวโลนสวยๆครับผมอ่ะของหอยผัดครับผม
สวัสดีครับผม
ตัวนี้ท้องบ่หรือจังไดหรือแม่ลูก
ท้องครับท้องหาเดือนกว่านะครับ
โอ้นี่ก็หาเดือนกว่า
ออฟฟอร์ด
ท้องกับพ่อออกฟอร์ดโรโจครับห้าเดือนกว่า ท้องท้องสองเนาะ
ท้องท้องแรกครับ
ท้องแรกโอ้ท้องแรกครับสูงร้อย
ห้าสิบบวก
ห้าสิบบวกอันนี้สูงเข้ามาอีกราคา
สามหมื่นห้าพันบาทเปิดไว้ครับผม
อ๋อราคาเดียวกันกับตัวเมื่อกี้สามหมื่นห้ากัน
แม่นครับผม ครับผม
โอ้แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวสูงนะพี่น้องตัวนี้สามหมื่นห้าเป็นละร้อยเลี่ยงครับสวยๆเลยตะกี้มันก็เป็น ว่าหลักแสนหมดแล้วครับพี่น้องใครอยากได้แม่ใหญ่ๆครับไปเลี้ยงกันครับตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ ท้องกับออกฟอร์ด
ครับผม
ห้าเดือน
ครับ
ตรวจท้อง
ตัวท้องแล้วครับ
ส่งฟรีปะ
ส่งฟรีให้ครับผม
ส่งฟรีให้เลย
อีสานครับผม
ส่งฟรีอีสานเลยไม่ต้องไปขึ้นยากครับพี่น้องเหลือแต่เป็นรุ่นเพศเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็ซ้ำได้สองตัว ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามสี่
สี่สามสี่
ห้าหนึ่งเก้าสองครับผม
ห้าหนึ่งเก้าสองอ่ะหอยผัดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพี่น้องอ่าราคาสามหมื่นห้านะครับพี่น้องคมนี่ อันนี้น้อยของผู้ใดนั่น
ของผมเนี่ยแหละครับ
เด้ <laughs> เอาสั่นก็เออนี่เพื่อพี่น้องอยากได้งบปลายอยากได้ของถือ
แม่ลูก
ลูกแม่ตัวนี้
ครับหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทแม่ลูกลูกแม่ เออพี่น้องนี่เห็นโตความอันนี้เห็นโตแล้วเด้อครับโตเป็นโตแม่
ตัวละแปดพันบาท
เฉลี่ยแล้วตัวละแปดพันกว่าบาท อาจจะสี่ส่งฟรีได้ปะ
ว่าได้ครับตัวนี้
อาจจะสี่ส่งฟรีบ่ได้เด้อพี่น้องถ้าส่งมันหลายพันแล้วพี่น้องเอาเป็นตะว่ากับรถได้เด้อ
ลดได้ครับผม
กันคันแต่ว่าใกล้ๆส่งฟรีได้
ราคาคอยคุยกันครับ
ราคาค่อยคุยกันหมื่นหกพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
ที่ส่งที่ แปดสิบโลเลยกิโลแรก
แปดสิบโลแปดสิบกิโลแรกครับพี่น้องอ่าข้ามจังหวัดได้อยู่ครับอ่ะพี่น้องนี่หมื่นหกพันห้าร้อยครับแม่ลูกลูกแม่ เบอร์โทรฝากเลยเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ ส่วนนี้คนคือหลายหลายพี่น้องกำลังต่อรองราคากันกะสมัครเป็นพ่อค้าแล้วพี่น้องต่อรองราคากัน ไปคุณแน่ อืมบ่รู้ว่าโอ้ โอ้ขายตัวใหญ่ๆ เจ้าบาทว่าตัวใดตัวใดตัวนี้บอกคือตัวพุ่น อ๋อเพิ่นกำลังต่อรองราคากันพี่น้อง สวัสดีพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีมีตัวใดพ่อของพ่อ ขายกันเบิดแล้วเต
แมนครับขายแล้ว
โอ้อันนี้ของใครเนี่ย
นี่แหละเหลือตัวเดียวนี่แหละของพ่อ
สายเนื้อ โอ้โอ้เหลือตัวเดียว
ครับ
เจ้าบาทพ่อแบบนี้
มองที่เอาเลย
มองขายเลยเอา
เบ้าคันเบ้ามองขายเลยนี่ห้าพันน่ะ
ห้าพัน
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ที่ให้อยุจะหาร้อย
โอ้ คันคันราคาห้องว่าห้องเจ็ดพันห้าละ
กันห้องสองหมื่นเจ็ดพันห้า
ครับแต่ก็
มองเอาสองหมื่นห้า
ครับ
ยังกับบ่เสียเนาะ
โอ
มาแจวเลย
้ มาแก้วเลยเฮ้ยเป็นบุญเป็นงานพี่น้องมาแก้วเลยครับสองหมื่นกว่าบาทนี่กินได้เบิดบ้าน อ่ะนี่ครับเป็นตัวผู้ พี่น้องนี่เด้อครับ สองหมื่นห้าพันนะครับมองมองขายได้ครับพี่น้องเป็นราคาขายเลย ครับพี่น้องเป็นบุญเป็นงานติดต่อพ่อบนได้ครับ สบายเป็นร้อยเนื้อ
ครับร้อยเนื้อครับ
วันที่สี่ของพ่อวันนี้ขายแล้วดิ
พอครับ
อ๋อของเพิ่นเนาะ
ของน้องชาย
อ๋อฝากเบอร์โทรได้พ่อฝากเบอร์โทรนะครับ
เอาเบอร์โทรป้า
แม่แม่อุ้ยเตศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด
ผู้เพิ่นสิขายอ่ะ
เก้าหนึ่งหก
อะไรก็
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
สองห้าสามเก้า
สองห้าสามเก้าอ่ะ
ค่ะ
แม่อุ้ย
ติดต่อได้สิได้ขายมือนี้ละโดนนี้ละ
ขายมื้อนี้ละ เพิ่นกำลังเล่งอยู่โอ้เนี่ยนี่นายห่างเพิ่นมา
จ้า เนาะ
เออนายห่างเสียวเพิ่นให้เท่าใดบุ
น้องชายมันสิขายของมันนั่นล่ะแต่ว่าเอาเบิดป้าซื่อๆไอ้นี่ยาก
อืมครับพี่น้อง อ่ะ
ขึ้นบาทละแสนนี่ขายเลยว่าท่องเลยเนี่ยมันม้วนขึ้น
โอ้วันนี้เนื้อกล้วยเขาง่วงเขาน้อยเนาะ
จ้าโอ้ยเต็มรถแล้วเขาหลายแล้วมันเอาขึ้นรถเต็ม
ครับ เด้ โอ้มันเต็มรถแล้วโอ้เพิ่นเอาซื้อขายกันเต็มรถแล้วเพิ่นว่าเขาหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นนั่นเต็มรถแล้ว เอาขายเลยตีสองตัวน่ะ สองตัวขายเลยตีพ่อ ขายยาบาทแล้วน่ะ อ๋อ อ๋อสองตัวเดียว อืมอืมโอ้ผมให้อยู่คือบ่ขายผมเนี่ยนี่ นะ ขายกันเรียบร้อยพี่น้องขายกันเรียบร้อยสองตัวนี่ ครับนี่ครับเพิ่นก็เป็นร้อยเนื้อได้พี่น้องเป็นร้อยเนื้อสมมาก็ขายง่ายครับพี่น้อง ร้อยเนื้อก็จะขายง่ายครับ โอ้ซื้อไปเลี้ยงเลยครับนี่ โอ้เป็นแม่ลูก โอ้เจ้าบาทพ่อ เป็นแม่ลูกแม่ลูกเจ้าบาท
สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาทเจ็ดโตสามโตเต
จ้า
สามตัว
สามโตสามหมื่นกว่าบาทโอ้ยพอซื้อครับพี่น้องมึงเนี่ย ตะกี้ตัวเดียวก็บ่ได้ได้สามหมื่น อ่ะสามตัวสามหมื่นกว่า ขายกันเรียบร้อย ครับพี่น้องเนี่ย ขายกันเรียบร้อยครับสามหมื่นกว่าบาทนี่ไทยบ้านก็หาไปเลี้ยงเด้อครับ
หาไปเลี้ยง
เกี่ยวเขาแล้วเนาะเนาะเกี่ยวเขาไป
เกี่ยวเขาเจ้าเขาดอละเขาอยู่
เกี่ยวเขาดอแล้วโอ้ยเอาไปปล่อยไปข้าวเดียวพี่น้องมีแต่ตัวงามๆเหมือนตัวแม่
ปล่อยบ้านใดที่มันน้ำไหล
สามหมื่นเท่าไหร่แม่ตัวนี้
อันนี้สองหมื่นหก
โอ้แม่สาวสองหมื่นหก
ตอนแปดพัน
เจ็ดร้อย
อันหนึ่งสองหมื่นเจ็ดร้อยอันหนึ่งสองหมื่นหกเป็นสี่หมื่น เป็นสี่หมื่นพี่น้องเป็นสี่หมื่นน้อยๆสามตัวสี่หมื่นน้อยๆนะพี่น้องนี่ แม่สาวสองหมื่นหกอันนั้น
ก็ซื้อบ่
พอซื้ออยู่ดอกแม่เอาซื้อไปเลี้ยงย้ำนี่น่ะ บ่ซื้อย้ำนี่สิไปซื้อย้ำไหนล่ะแม่ <laughs> ย้ำมันแพง <laughs> เนี่ยไทยบ้านก็มาหาซื้อไปเลี้ยงครับพี่น้อง บรรยากาศคึกคักครับพี่น้องตลาดสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ พี่น้องมาหาไทยเลือดลอยให้พี่น้องสำหรับคนที่งบว่าหลายพี่น้องงัวเลือดลอยครับงัวไทยเลือดลอย อ่าของหอยผ้า จะบาทของหอยผ้าเสียวอะไรก็
แล้วเดี๋ยวนี้บนหกสิบเจ็ดร้อยครับผม
หกสิบเจ็ดร้อย
ครับกับต่ออะไรเนี่ยครับผม
หลักพันมันมีมันมีหมื่นมั้
บ่ครับบ่บ่
หกพันเจ็ดร้อยบาทอีหลีเนี่ย
หกพันเจ็ดร้อยบาทครับ
อ๋อพี่น้องเบิ่งหกพันเจ็ดร้อยบาทพี่น้องเป็นแม่งัวเด้อพี่น้องบ่เป็นลูกเด้อครับพี่น้อง เอาค่าดอง ก็ได้ลูกแล้วค่าดองตกแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องเบิ่ง โอ้กันได้ลูกแล้วค่าดองตกอีหลีกันเป็นสาวนี่ก็สิเป็นหมื่นหมดเนาะ
ครับผม
เอ่อหกพันเจ็ดร้อยบาทพี่น้อง
มันเป็นสาวกับมื่นห้าร้อยเนาะ
กันเป็นสาวก็เป็นหมื่นห้าร้อยกันผ่านมือชายกันมีลูกแล้วมีลูกมีเต้าก็
แมนครับ
เหลือหลักพัน
ครับ
หกพันเจ็ด
เพราะว่าเสียไข่สาไปแล้วที่
เสียใครสาไปแล้ว <laughs> ฝากเบอร์โทรได้บัดนี้
ศูนย์หกสี่ครับผม
ศูนย์หกสี่
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
แปดเจ็ดสามสามครับ
แปดเจ็ดสามสามเอาหอยผ้าบรบือครับพี่น้องนี่หกพันเจ็ดพี่น้องโอ้
หอยผ้าบอระบือครับ
อะอย่างมาเห็นผู้รอครับพี่น้องโอ้ ผู้รอที่พ่อ รอรอคือเจ้าของเนาะ <laughs> จะบาทละพ่อสิ
สองหมื่นลงมาอยู่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
สองหมื่นบัดนี้เหลือหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้องอ่ะอันนี้คือกันรอกับเป็นอีกอีกราคาหนึ่งเนอะพี่น้องนี่ หน้าตามันรอดี ครับเอาไปขุนเป็นพอพันพอคุ้มฝูงได้พี่น้อง มือเศร้าห้องสองหมื่น สวยมาแน่เหลือหมื่นเก้าห้าร้อยนะครับพี่น้องนี่ ครับต่อได้อีกว่าพอได้หมื่นเก้าห้าร้อยนี่ ต่อได้อีกนิดหน่อย <laughs> แต่ว่ามันก็รอดีพี่น้องเอารอดี หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับตัวนี้นะครับ
ลูกซีไว้เด้อ
ลูกซีไว้ครับ อ่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท เหลือตัวเดียวเลยพ่อ เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเจ็ดหก
ห้าเจ็ดหก
เจ็ดสองเก้าเจ็ด
เจ็ดสองเก้าเจ็ดนะพ่อเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆพ่อเชียวมานครับผมพี่น้องอ่านี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับเป็นสายผูสายขุนสายล้อครับก็เป็นอีกราคาหนึ่ง โอ้เห็นแม่แดงๆพี่น้อง
บานแล้วพอ
ขายไหมครับแดงๆเนี่ย สามหมื่นสองพี่น้องอันสดดีเนาะ งวดทองเตะโอ้พี่น้องเอาไปอยากได้งวดทองแดงๆโอ้ตะกี้มันหลักแสนหมดแล้วพี่น้องมึงจักเดือนแล้วครับนี่
ไปแล้วยักบาท
หกเดือนท้องพ่อใด เอาโคมโตเตะท้องสองเนาะ พี่น้องมึงสีแดงแป๊ดงวดทองครับโอ้แดงจนแสบตา ราคาสามหมื่นสองเตะ ห้องไว้เนาะ รอดได้บ่ แล้วแต่คุยคุยกันผู้สาวผู้สาวโทรมาก็สิรอดได้หลายอยู่ละ <laughs> พี่น้องมึงสามหมื่นสองอันนี้แม่ทอง ห้าเดือนหกเดือนครับโอ้มาแดง แดงแสบตาเลยนะครับเดี๋ยวผมวน อ่ะ อ่ะพี่น้องมึงตัวนี้นะครับ อู้แดงแดงแดง ว่ามีจุดมีแป้วมีปานเลยนะครับพี่น้อง บ่แดงแต่แขว คันบ่ตัวท้องเนี่ยก็สิว่าเป็นงัวหมันเนาะมันมันมันนั่นตันดีพี่น้องมึงสามหมื่นสองครับ โอ้ก็เป็นเห็ดเขางามงามเฮเลยน้องตัวนี้เนาะถ้าเห็ดเขานี่เป็นงัว เกรดหาหมื่นหกหมื่นหมดแล้วพี่น้องเนี่ย สามหมื่นสองต่อได้ ฝากเบอร์โทรด้วยครับผม ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์ห้าสาม ห้าห้าแปดหนึ่งห้อยยังครับ ห้อยไหมเนาะครับผม ห้อยเก้าขายเลยบ่ขายไปเนี่ย โอ้สายเหนือจังบาทเนี่ย
หมื่นแปดพันครับ
หมื่นแปดพันบาทขายเรียบร้อยครับพี่น้องหนึ่งหมื่นแปดพันบาท ขายเรียบร้อยครับเป็นสายเนื้อครับสายเนื้อก็ยืนหนึ่งครับพี่น้องในตลาดก็ราคายืนหนึ่งแข่งกันกับเวียดนามครับเวียดนามกับเขาซื้อกันในนี่ ครับ อ่ะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับผม อ่ะพี่น้องนี่ ไหว้เบิดแล้วพี่น้องไหว้เบิดแล้วงัวก็ไหว้เบิดแล้วครับอ่ะเหลือแต่ขึ้นรถแค่นั้นแหละครับผม ครับ ไก่สิเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้องก็หางัวไปปล่อยทิมไว้พี่น้องหางัวหาควายไปปล่อยทิมไว้ โอ้แม่นี่ <laughs> กำลังจูงขายพี่น้องกำลังจูงขายกัน บักเถิกจักบาทเนาะนี่บักเถิกเนี่ย
บักเถิก
โอ้แม่นี่คือให้แต่นี่แม่เห็นไหม
บักเถิกหกสิบห้าร้อยครับ
เห็นว่ามีเขาคือให้ยักแต่
มันหัวจะห่างได้ครับ
โอ้นั่นนั่นน่ะ
ล่างบ่ให้เนาะอาศัยปู
โอ้ป้าบ่น่ะบ่น่ะ
ผมยืนอยู่นี่เห็นบ่แลนใส่เถื่อว่าไงห่างมาเขาเดี๋ยวมันแลนใส่เนี่ย้
โอ อาศัยเขา
อาศัยปูอย่างเดียวนี่ไหม
นั่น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  โอ้ยดอกมัน
เบอร์นี้พะไง
จังว่าแม่ล่างบ่ให้อาศัยปูไว้
มันให้มันให้มันให้ อาศัยว่ามีเขาพี่น้อง
เอฟหนึ่งพะนะ
เอฟ หนึ่งพร้อม
ครับนะ เอฟ หนึ่ง
เป็นงัว เอฟ หนึ่ง
เอาหัวเถอะ
<laughs> ทางมา
จะบูฮูว่าเลียดสายใดเด้ครับ
เป็นงัว เอฟหนึ่งพร้อม
เจ้าบาทเอาไหลตัวหน่อยเจ้าบาท
ตัว
หกสิบห้าร้อยครับ
ตัวนี้หกพันห้าพี่น้องหกพันห้าอืมหนาดีเนาะ หกพันห้า อืมโอ้ตัวอ้วนตัวหนาดีพี่น้อง
ต่างคนต่างใช้น่ะ
ครับผม ฝากเบอร์โทรได้ป่ะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดห้าหนึ่ง
แปดห้าหนึ่ง
หกศูนย์เก้าหก
หกศูนย์เก้าหกนะพ่อเนาะ
ครับผม
วันนี้ผมมีผู้รอมาเตี๋ยว
บอครับ
อ่ะสายคุณกันเลยพี่น้องเอานี่หกปัญหาครับพี่น้องอ่ะบรรยากาศตลาดครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ